โยยศวดี เศร้า เจอแอ๊นท์ ครั้งสุดท้ายเปลี่ยนไปพร้อมประโยคสำคัญค่ะ อีกหนึ่งความสูญเสียของวงการบันเทิงอย่างแอ๊นท์ ธรัญญา นางแบบชื่อดังได้เสียชีวิตกระทันหันโดยเผยสาเหตุการเสียชีวิต น้องชายของแอ๊นท์บอกว่าแอ๊นท์นั้นเป็นโรคซึมเศร้าและมีอาการหลับไป ก่อนจะพบว่าเสียชีวิตแล้วค่ะ โดยล่าสุดทางด้านของโยยศวดีได้มีการแสดงความอาลัยพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า I will always remember you this way พี่สาวเสียงห้าวของหนู ยังจำได้ว่าเวทีแรกที่เดินแบบได้เห็นพี่ผู้หญิงแบบผอมสูงหุ่นดี และเท่มากๆอีกคนนึงเลย โยหลงรักตั้งแต่แรกเห็น ตลอดระยะเวลาทำงาน เป็นนางแบบหนู มีพี่เป็นไอดอลเลย ทุกครั้งที่ถ่ายแบบด้วยกัน จะรู้สึกเหนื่อยมากๆ เพราะว่าพี่นั้นโพสท่าเก่ง หนูนั้นยังเด็กแต่รู้สึกต้องกล้า และพัฒนาตัวเองให้ได้ อยากจะเป็นเหมือนพี่ บอกตรงๆ ทุกครั้งที่พี่คุยกับหนูเนี่ยเขินนะ เขินมากๆ จนทำงานมาสักระยะเราได้สนิทกัน และคุยกันมากขึ้น พอหนูเริ่มโตเราได้เริ่มเที่ยวด้วยกันบ้าง พี่ไม่ใช่เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอย่างที่ใครๆเข้าใจนะ แต่พี่เป็นคนรู้ความต้องการของตัวเอง วันที่พี่หายไป พี่ตัดสินใจเดินทางที่พี่ชอบ พี่พูดแค่ว่า เบื่อ และพี่ก็ไป ทิ้งไว้แค่ความทรงจำให้พวกเราอีกหลายชีวิตได้รู้จักคำว่าซูเปอร์โมเดลมันมีอยู่จริง พี่ทำให้วงการนี้มีสีสันมาก ใครจะกล้าลุกมาโกนหัวได้แบบพี่บ้าง โกนแล้วก็ยังสวยเท่ขนาดนี้ ช่วงหนึ่งหนูแม่งไปตัดผมสั้นจูบ้าง อย่าให้เล่ามันเป็นยังไง คือไม่ได้เทียบพี่เลย มาวันนี้ความทรงจำดีๆเกิดขึ้นอย่างมากมาย เราทำงานด้วยกันเยอะมาก ไปต่างประเทศด้วยกัน แต่เสียดายที่ไม่ได้เก็บหนังสือแฟชั่นเก่าๆไว้เลย ถ้าพี่ๆช่างภาพคนไหนมีฝากรบกวนส่งให้บ้างนะคะ เชื่อว่าวันนี้ทุกคนจะจำเสียงหัวเราะดังๆของพี่ได้ ขอบคุณที่เป็นนางแบบที่มีคุณภาพ และเก่งมากๆ เป็นต้นแบบที่ดีให้กับน้องๆ อย่างหนูและใครอีกหลายคน ขอบคุณที่คอยสอน คอยเตือนสติ เวลาที่หนูทำตัวไม่น่ารัก ครั้งสุดท้ายที่เจอกัน ตอนนั้นพี่ออกจากวงการบันเทิงไปสักพักแล้ว เราเจอกันโดยบังเอิญที่ซูเปอร์มาร์เก็ต หนูเรียกพี่เสียงหลงเลย ดีใจที่ได้เจอพี่อีกครั้ง แต่พี่ก็เปลี่ยนไปมาก พี่หน้านิ่งเฉย ตอบคำถามหนูเรียบๆ แต่อย่างน้อยพี่ก็บอกว่าพี่มีความสุขดี ได้ทำในสิ่งที่รัก โยอยากทำอะไรรีบทำซะ และพี่ก็เดินจากไป วันนี้หนูทำแล้วนะพี่ หนูไม่รู้ว่าความทุกข์ที่พี่แบกไว้มันคืออะไร และหนักหนาแค่ไหน แต่วันนี้พี่ได้อยู่กับพระเจ้าแล้ว หนูเชื่อว่าพี่ได้พบกับความสุขที่ถาวร คิดถึงพี่นะ พี่แอน ภาพที่เราจะจดจำไว้ตลอด หลับให้สบายค่ะ แฮชแท็ก ซุปเปอร์โมเดล แฮชแท็ก อาร์ ไอ พี ทางทีมงานก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของเธอด้วยค่ะ